อินเดียน่าโจนส์ ตอนจอมขมังเวท ปูมหลัง อัคนีทมิฬ กว่าพันปีก่อน ในดินแดนที่เป็นชายขอบทะเลทรายซีเรีย มีชนเผ่าหนึ่งที่นับถือเทพแห่งไฟและความตาย พวกเขาเชื่อว่า ไฟคือทั้งผู้สร้างและผู้ทำลาย และหากใครควบคุมไฟได้ ก็สามารถควบคุมจิตวิญญาณมนุษย์ได้เช่นกัน จากเผ่านั้นเกิดชายผู้หนึ่งนามว่าคาอิล เด็กหนุ่มผู้ฉลาดและทะเยอทะยาน เขาเติบโตขึ้นท่ามกลางการบูชายัญ และการสวดภาวนาที่มืดมน แต่กลับไม่หวาดกลัว เขาเรียนรู้คาถาโบราณจากนักบวชรุ่นเก่า และเชื่อว่าตัวเองถูกเลือกโดยเทพเพลิง ให้เป็นผู้ถือไฟนิรันดร์ คาอิลค้นพบตำราที่ภายหลังถูกเรียกว่าคัมภีร์เพลิงนิล เขาศึกษามันจนเข้าใจเคล็ดลับการสะกดจิต และการควบคุมพลังแห่งความกลัว เมื่อเขาทำพิธีครั้งแรก ผู้คนหลายร้อยถูกสะกดใจให้ทำตามคำสั่ง ราวกับหุ่นเชิด เขาจึงได้สมญานามว่า อัคนีทมิฬ ไฟดำแห่งทะเลทราย ตำนานเล่าว่า อัคนีทมิฬไม่ได้ใช้พลังนั้นเพื่อครอบครองผู้คนเท่านั้น เขายังทดลองกับวิญญาณผู้ตาย ใช้ไฟเผาร่างเพื่อกักขังพลังชีวิตเอาไว้ในเถ้าถ่าน บางครั้ง ทหารที่ตายไปก็ถูกชุบชีวิตขึ้นมาเป็นกองทัพไร้วิญญาณ เพื่อรับใช้เขา แต่พลังที่ยิ่งใหญ่มาพร้อมกับความหวาดกลัว เผ่าต่างๆ ในทะเลทรายเริ่มรวมตัวกันต่อต้าน มีการเล่าขานว่ากองทัพพันธมิตรแห่งทะเลทราย ร่วมมือกันบุกวิหารของอัคนีทมิฬ การต่อสู้นั้นกินเวลาหลายวันหลายคืน สุดท้ายวิหารทั้งหลังถล่มลงไปใต้ผืนทรายพร้อมกับตัวเขา และคัมภีร์เพลิงนิล อย่างไรก็ตาม ผู้ติดตามของเขาบางส่วนรอดชีวิต และสืบทอดลัทธิของเขาต่อมาเรื่อยๆ พวกเขาเชื่อว่า อัคนีทมิฬยังไม่ตาย แต่ถูกผนึกไว้ และวันหนึ่งจะกลับมาเมื่อคัมภีร์ถูกค้นพบอีกครั้ง และนั่นก็คือเหตุผลที่ลัทธิลึกลับ ยังคงไล่ล่าคัมภีร์เพลิงนิลในยุคของอินเดียน่าโจนส์ เพราะพวกเขาเชื่อว่า หากคัมภีร์ถูกนำมาใช้อีกครั้ง ไฟดำแห่งทะเลทรายจะฟื้นคืนและครอบงำโลกมนุษย์ได้อีกครั้ง ตอนที่ 1 เบาะแสแห่งทะเลทราย ที่มหาวิทยาลัยมหานครนิวยอร์ก อินเดียน่าโจนส์ อินดี้กำลังสอนวิชาประวัติศาสตร์โบราณ นักศึกษาตั้งใจฟังบ้าง เพลอสะผงกบ้างตามสไตล์คลาสของอาจารย์ผู้มีชื่อเสียง แต่จู่ๆ ประตูห้องก็ถูกเปิดออก โซเฟียแฮร์ริสันเดินเข้ามาด้วยท่าทางเร่งรีบ เธอถือห่อผ้าเก่าๆมาด้วย เมื่อเปิดห่อออก อินดี้เห็นแผ่นหินทรายจารึกอักษรลึกลับ เป็นภาษาโบราณที่ใช้กันมาพันกว่าปีก่อนในตะวันออกกลาง โซเฟียบอกว่า เธอได้มาจากการขุดค้นในทะเลทรายซีเรีย และเนื้อหาบนหินพูดถึงคัมภีร์เพลิงนิล ตำนานบอกว่ามันสามารถควบคุมชีวิตและความตายได้ อินดี้รู้ทันทีว่านี่คือเรื่องใหญ่ เขาเคยได้ยินตำนานของอัคนีทมิฬ จอมขมังเวทผู้ใช้มนต์ดำครอบงำผู้คน และสร้างความหวาดกลัวเมื่อพันปีก่อน ก่อนที่ร่างเขาจะหายสาบสูญไปพร้อมวิหารใต้ทะเลทราย มาคัส บรอดี้เข้ามาสมทบ เขาอ่านแผ่นจารึกแล้วถึงกับหน้าเสีย เตือนอินดี้ว่าหากคัมภีร์นี้มีอยู่จริง พวกนักลัทธิหัวรุนแรงจะไม่มีวันปล่อยผ่าน อินดี้จึงตัดสินใจ ครั้งนี้เขาต้องเดินทางไปซีเรีย เพื่อไขปริศนา และป้องกันไม่ให้คัมภีร์ตกอยู่ในมือผู้ชั่วร้าย ตอนที่2ไล่ล่ากลางตลาดดามัสกัส ดามัสกัส เมืองโบราณที่ยังมีชีวิตชีวา ถนนเต็มไปด้วยพ่อค้าแม่ขาย ทั้งเครื่องเทศ น้ำหอม และผ้าสีสันสดใส อินดี้กับโซเฟียเดินแฝงตัวอยู่ในฝูงชน แต่ไม่นานก็รู้สึกถึงสายตาที่จับจ้องมอง ทันทีที่พวกเขาเข้าไปในตลาดแคบๆ กลุ่มชายชุดดำก็กรูกันออกมา ใช้มีดสั้นและดาบคมบุกเข้าหา พวกนี้คือผู้ติดตามของอัคนีทมิฬ ที่ยังคงเชื่อและสืบทอดลัทธิอยู่ อินดี้ใช้แส้หวดใส่มือคนร้าย ดึงอาวุธกระเด็นตกพื้น ก่อนจะเตะถังผลไม้กลิ้งขวางทาง โซเฟียวิ่งไปตามตรอกเล็กๆ ถูกชายชุดดำไล่ตาม ทักวานโอ่งน้ำสาดไปทำให้พวกนั้นลื่นล้ม อินดี้วิ่งไต่หลังคาบ้านไม้ไล่ตาม พวกศัตรูยิงกระสุนตามหลัง กำแพงหินแตกกระจาย สุดท้าย อินดี้กระโดดลงมาคว้าแขนโซเฟีย พากันหนีขึ้นเกวียนบรรทุกพรม ม้าแล่นฝุ่นตลบหนีออกนอกตลาดได้สำเร็จ แม้จะรอดมาได้ แต่โซเฟียก็หอบหนัก และพูดด้วยเสียงสั่นว่า อินดี้ นี่มันไม่ใช่แค่ตำนานธรรมดา พวกมันเอาชีวิตเราเป็นเดิมพันจริงๆ อินดี้เพียงยิ้มเหนื่อยๆว่า ใช่ และดูเหมือนว่าเกมนี้เพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้น ตอนที่ 3 วิหารใต้ทะเลทราย การเดินทางพาพวกเขาเข้าสู่โอเอซิสกลางทะเลทราย ที่นี่เงียบสงัดผิดปกติ มีเพียงเสาหินโบราณโผล่ขึ้นมาจากผืนทราย เมื่อสำรวจอย่างละเอียด อินดี้พบรอยสลักเป็นรูปนักบวชถือคบเพลิง หลังขุดลงไปทั้งคืน พวกเขาพบประตูหินมหึม พื้นเต็มไปด้วยสัญลักษณ์ที่ต้องเหยียบให้ถูกลำดับ ถ้าก้าวผิดจะถูกลูกธนูพุ่งทะลุอก โซเฟียถอดรหัสจากอักษรที่สลักอยู่ บอกทางที่ปลอดภัยให้อินดี้เดินนำ ภายในคืออุโมงค์ยาวมืดมน เต็มไปด้วยกับดักซับซ้อน หินกลิ้งลงมาปิดทางเดิน ต้องกระโดดหลบอย่างหวุดหวิด ผนังด้านข้างมีช่องดาบพุ่งออกมา อินดี้เกือบจะถูกปักอก แต่โซเฟียตะโกนบอกสัญลักษณ์ให้เขาก้าวข้ามจุดที่อันตราย สุดท้าย พวกเขาฝ่ามาถึงโถงกลางที่สลักภาพพิธีบูชายัญโบราณ พื้นเต็มไปด้วยเถ้าถ่านและเศษกะโหลก ราวกับที่นี่เคยใช้ประกอบพิธีมนต์ดำจริงๆ ตอนที่ 5 เผชิญหน้าอัคนีทมิฬ กลางโถงนั้น พวกเขาได้พบกับอัคนีทมิฬ จอมขมังเวทร่างตัวใหญ่คลุมด้วยผ้าดำ ดวงตาเปล่งประกายเหมือนไฟลุกโชน เขายืนอยู่หน้าตั้งพิธี มีคัมภีร์เพลิงนิลวางอยู่บนแท่นหิน ทันทีที่เขาเริ่มท่องคาถา เพลิงคบเพลิงรอบโถงก็ลุกโชนขึ้นเอง เสียงต้องสะท้อนคล้ายพลังที่กดดันจิตใจ ผู้ติดตามหลายสิบคนที่ถูกสะกดจิตเหมือนหุ่นเชิด ต่างหันมากระชากดาบเข้าหาอินดี้ อินดี้ใช้แส้หวดปัดอาวุธ แล้วต่อยสวนกลับ แต่พลังลึกลับของอัคนีทมิฬก็ทำให้เขารู้สึกแน่นหน้าอก เหมือนถูกมือที่มองไม่เห็นบีบคอจนแทบหายใจไม่ออก โซเฟียรีบวิ่งไป เปิดหน้าคัมภีร์ หวังหาคาถาต้านมนต์ ตอนที่ 6 ไฟเผาไฟ ดับด้วยไฟ โซเฟียอ่านไปอย่างรวดเร็ว เหงื่อไหลอาบหน้า จนพบข้อความสั้นๆที่บอกว่า ไฟเผาไฟ ดับด้วยไฟ เธอเข้าใจทันทีว่าต้องทำลายคัมภีร์ด้วยเปลวไฟจริง ด้วยความกล้าหาญ เธอควานคบเพลิงแล้วจุดคัมภีร์ เพลิงไฟลุกโหมอย่างรุนแรง เสียงสวดของอัคนีทมิฬสะดุดลงทันที พลังมืดย้อนกลับเข้าใส่ตัวเขาเอง เปลวดำพุ่งล้อมร่าง เขากรีดร้องสะท้านสะเทือนโถง ก่อนร่างจะถูกควันกลุ่มหายไป แต่พลังนั้นทำให้วิหารสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง เพดานเริ่มร้าว หินก้อนใหญ่ตกลงมาทับแท่นพิธี อินดี้คว้าแขนโซเฟียแล้วตะโกนว่า วิ่ง ทั้งสองพากันหนีออกมา ฝุ่นควันปกคลุมจนแทบมองไม่เห็น ตอนที่ 6 เช้าหลังพายุ ทั้งสองกระเสือกกระสนออกมาจากปากวิหารที่กำลังถล่ม ข้างนอกคือแสงอาทิตย์แรกของยามเช้า ลมทะเลทรายพัดแรง แต่ก็เป็นสายลมแห่งอิสรภาพ อินดี้ยืนหอบ หันไปมองซากวิหารที่จมหายไปในทะเลทราย ก่อนพูดด้วยเสียงทุ้มในเหนื่อยว่า บางสิ่งบางอย่างหายไปตลอดกาลก็ดีกับโลกแล้ว โซเฟียยิ้มบาง แม้จะเต็มไปด้วยฝุ่นทราย ใช่ค่ะ โลกคงยังไม่พร้อมกับพลังนั้น ทั้งสองเดินเคียงกันไปในทะเลทราย ราวกับทุกการผจญภัยที่ผ่านมา เหน็ดเหนื่อย หวาดเสียว แต่เต็มไปด้วยรสชาติของชัยชนะ ที่ต้องแลกมาด้วยความกล้าหาญ